การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน ชื่อนางสาวถนอมศรีธนศักดิ์สุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 สอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงป. 6 วิชาอบรมคุณธรรมสังเกตและนิเทศการสอนกิจกรรม PLC ชั่วโมงการสอน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนวันลาในรอบการประเมิน 0 วัน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 และนโยบายเร่งด่วนภายใต้สถานการณ์น้ำท่วม โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยปรับวิธีการเรียนรู้ตามสถานการณ์ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ดำเนินปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาครบทุกสาระวิชามีการนิเทศติดตามและประเมินผล 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ได้ดำเนินการพัฒนาแผนและกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้กำหนดโครงการ1ครู1นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้มีการติดตามและประเมินผลเพื่อมอบเกียรติบัตรรางวัลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการพัฒนาต่อไป 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพและจัดกิจกรรมประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ทำการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและนำผลมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินการการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายได้แก่ด้านการบริหารวิชาการด้านการบริหารงานบุคคลการบริหารงานด้านงบประมาณและการบริหารงานด้านบริหารทั่วไปให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยนางสาวถนอมศรีธนศักดิ์สุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้ดำเนินการการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีข้อมูลสารสนเทศที่มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนประเมินผลตามแผนปฏิบัติการโดยมีการประชุมชี้แจงคณะครูบุคลากรมอบหมายงานเพื่อดำเนินกิจกรรมนักเรียนมีเครือข่ายผู้ปกครองและกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียนมีการติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานเพื่อให้ผู้เรียนได้รับโอกาสมีความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษามีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามหลักการ HSK โมเดลโรงเรียนมีแผนปฏิบัติราชการประจำปีที่มีคุณภาพและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ 3.2 การบริหารเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนานวัตกรรมจัดหาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงตามนโยบาย 1 ผู้บริหาร 1 นวัตกรรมการบริหารการศึกษา 1 ครู 1 นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ 4 ด้านการบริหารงานชุมนุมและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนเกิดความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างหลากหลายอาทิเช่นกิจกรรมอาสาสมัครทางการศึกษา อสสม ที่มีอาสาสมัครหลากหลายวิชาชีพมาร่วมกันพัฒนาการการเรียนรู้พัฒนาอาคารสถานที่ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมหลังประสบอุทกภัย 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรโดยความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากหลายภาคส่วนเพื่อการศึกษาตามนโยบายเรียนดีมีความสุขอาทิได้รับบริจาคเงินเพื่อปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาและให้บริการแก่ชุมชนการร่วมพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและชาวบ้านในเขตบริการได้รับการช่วยเหลือจากหลากหลายหน่วยงานในสภาวะประสบอุทกภัยเป็นต้น 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีความรู้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความสามารถในการบริหารจัดการตามหลักการ HSK Model 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูสถานศึกษา อีกทั้งมีโอกาสการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการร่วมเป็นคณะทำงานต่างๆ โดยเฉพาะการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยและการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดมอนเตสซอรีที่ส่งผลให้ครูร่วมวิชาชีพมีความสามารถในการจัดประสบการณ์และการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนมีความรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาตามตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เรื่องการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการ HSK Model โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพให้สูงขึ้น โดยกำหนดรูปแบบและขั้นตอนในการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้วงจรคุณภาพเชิงระบบของเรมมิง PDCA โดยได้รับเกียรติบัตรรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 รางวัลผู้บริหารต้นแบบการส่งเสริมพัฒนากระบวนการเรียนรู้ระดับปฐมวัย เกียรติบัตรการประเมินโครงการพัฒนานวัตกรทางการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นโดยใช้สมรรถนะเป็นฐานระดับเหรียญทองจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 และนโยบายเร่งด่วนโดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานเช่นการขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมโครงการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้รับการอนุมัติงบประมาณจากธกส.จำนวน 50,000 บาท การนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษามีผลการประเมินระดับดีเด่นเป็นต้น อีกทั้งยังมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการมีโอกาสเป็นคณะทำงานการสัมมนาทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติและสังคมโดยยึดถือตามกฎระเบียบวินัยกฎกติกามารยาททางสังคมและให้ความสำคัญกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในวันสำคัญต่างๆเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว